สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาปอยโคมลอยที่เราทำกันไว้แปลงกันไว้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ทีนี้เราอยู่ที่อำเภอสันกำแพง
นี่ ป่าไผ่ใช่ไหม
ไปเอาพัดลมมากะ
จะแตกหิ้ว
แตกนี่ฮะ ไฟมกอี้
ข้อห้าม ออกแบบถนนว่ามาใจคนพื้นที่
ตั้งนี้เหรอ
เก๋าอะ ไอ้เย็นเลย
อย่างเมื่อ แม่น้ำท่วมเชียงใหม่ ไอ้โดนอ่ะ สายมันโดนกั้นน้ำเอาไว้เรียบร้อย เอาไว้ท่วม
โอ้ย เอาถาดโกกมือ พัดลมมันเอามาครับ ตอนนี้เอาถาดโกกมือกันเล่นไปก่อน
เอาละ
ถาดลวดใส่ลวดแล้วครับ
ยาวไปหน่อย
ลวดมันบ่ค่อยหันนะ ลวดขาว
ลมมาพอดีอะ
แข็งแล้วบอกว่าจะแข็งยังไง
ล้าง ล้าง ล้าง
กำลวด กำลวด
เพราะว่ากำแจ้ง
มึงเอาสูงมาไปลูก มึงยืนตั้งใดมึงเอาตั้งอ้านกระต่ายกันเนี่ย
มันบ่เชื่อนะ เพราะตาย
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอสันกำแพงครับวันนี้
จังหวัดแม่ริม
กำเนี่ย กูบอกกำเนี่ย
ห่างมีนี่ก็ได้
ไปตั้งใต้หน่อย
ห่างประกัน
เราออก
นี่ลายธงชาติ
ผมจะเอาทางนั้น ผม
เอาเลย เอาออกเลย เอาไปเลย
เอาดึงไฟออก เอาดึงไฟออกแล้วครับ จุดเครื่องบิน จุดชนวน
ไป
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ลายธงชาติของเขาไปละ
แตกว่า
ไปแล้ว ไปแล้ว
แตกว่า มีแตกเดี๋ยวว่าเลย
โอ้ บัดโหมันหนักเลย พอมันขึ้นนะ
มือก็สูง
ไปหมดแล้วครับ ลูกเล่นไปละ
นี่สูง
เขาบอกหน่วยไข่
หมูไล่นี่ชอบ
โอ้ ตั้งดีขนาดอ่ะ
กระดาษ
อันเนี้ย ปากน้อยมันขึ้นตั้งเนี่ย
ไอ้สามเลย
สี่ เออ สามแล้ว
ปากมันจับ
อ๋อ นี่นิ่มเลยตะกี้
ปากน้อย
กี้โลงเหรอ
นี่มีเครื่องบินเหรอ
เครื่องบิน
มันมีเครื่องบินด้วยเหรอ โฟมเนี่ยนะ
กระทบแดงมางานเหรอ
ไม่เลย
รวมอ่ะเดี๋ยว
ไหนกัน
ได้ยินเสียงพ่อเนี่ยสารกลางเนี่ย
รวมเนี่ย
โอ้โห
นี่เครื่องบินมาแล้ว
ควันสีตกไอ้หมู ควันสีเครื่องบินตกพอเนาะ
เครื่องบินมาแล้วครับมาแล้วเครื่องควันสีมาแล้ว
โอ้
โอ้ถ้ามือบัดดีมเฮ้ย
กระดานไม่แม่พอ
ควันสี
เลยเครื่องบินก็ได้งามเลย
ควันสีนะ
ปุ่งแห้งเลย เลยก็หาจะแบงค์นี่ เครื่องบินมันบิน
หางลงมาเรียบร้อยครับ
เครื่องบินมันห้อย
ไปหมดแล้วครับ
ได้เยอะพอเนาะ
แล้วมาหมุนที่เก่าวะ
กรมแท่นเก้า
หมูมาวีนี่กันมั้ง
อยู่ไหนจะไปเอาเหล้าเป็นไง โอ้นี่มีโดดล่มด้วยเนอะ
มันก็บ่ย่อยเหมือนกันของเฮาอ่ะ
ไปด้วยกันนั่นเนาะ ลวดด้วยกันนั่นเนาะ แจ้งกับแจ้งล่าง
ลมแห่มา
กับแจ้งล่างไอ้ก้อนกับแจ้งล่างไอ้ก้อนตึงรอไป ตึงออกไป
ลม
อยู่คนแจ้ง
ลมมันมานะ
เออต้องเอาเฮงๆ ไอ้เก่งกำเพิกเดียวกำแจ้งเดียว กำคนแจ้งพอ
เอาปล่อยได้ละเจ๊งมันละ
ก่อนเดี๋ยวกูจะลองนี่ก่อนเครื่องไว้ไหน
เกนี่เอาเข่งหน่อยมันหนัก มันหนัก
โอ้ยน้ำพี่น้ำพิงล่ะ
เอาสักหน่อย
มัดเครื่องบินแล้วครับ
เอาแต่เข่งติ้งเอาอย่างกี้นะ
เครื่องกลางก่อน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
อันนี้กลมที่เราทำวันนั้นนะครับ
ปล่อยไอ้เก่ง
ปล่อยแจ้งปล่อยแจ้งไอ้ก่อนไอ้ก่อนปล่อยไอ้ก่อนปล่อยไอ้เก่งปล่อย
ปล่อยปล่อย
ไอ้เก่งปล่อย ก่อนปล่อยเออ ไปแล้วครับ
เกณฑ์นี้ไปทางที่
ไอ้เหี้ยวนะมันปล่อยได้เปิดอ่ะ เปิดบอกปล่อยแล้วเจ๊งหมดนั่น โอ้เครื่องบินลงล่ะ โอ้ทกกระโดดร่มเลยเลย นี่แก่นบอลลูนของเขานะครับบอลลูนเขาปล่อยไปแก่นละยังไม่ ได้ถ่ายนะครับ นี่เป็นแก่น ที่สองนะครับปีนี้เขาทดสอบทดลองทำ
ตีไปตี
มันโคตรโคตรเลยนะ
สลาดไม่ใช่หรอ
มาแล้วครับบอลลูน โอ้ขึ้นดีเนอะ
เอ็นี่แหงข้นาดละความ
โอ ก็ไปแข่ง ได้เนอะนี่นะ
ตัง
สูงเนี่ยมันจะร่ม
เข่งดูเนาะ
ตะกี้ใส่
ไม่ได้ฝีมือฮานมาก่อนมัน
แม่น มันจะนี่หมอเฮ้ยแล้ว
ได้ลงมา
เอาท่าเฮ้ย
โอ้เก่า
เขาว่าคนเดียว
เหลี่ยมมันดีนะ
เครื่องบินบัดลงบ่เอ้ย
มันได้ส่วน
เอาขึ้นสูง ถ้านี่ลงเดี๋ยวเครื่องบินลง
อันนี้พัฒนามาหน่อย <laughs> อาจจะพัดลมมันแต่เกี้ยววีโกกหลังมือกันโป๊กโป๊กกัน เอาถาดโกกหลังมือกันนะ
ให้เหนื่อยได้เหรอ
หมักลูกสีน้ำเงิน
ลมเนี่ยลม
กับรวดเดี๋ยวไปเอาของเราเพิ่ม
โอ้ก็ลูกเล่นหนักเป็นกิโลไป
มาตั้งหลัก ไอ้เก่งผมจะเอาไฟไปตั้งห้านนะ
ไฟเอาก็โชว์ใส่แล้วก็กำก่อนกำลังเลงอ่ะ
ต้องหูกันว่า ซ้ายลบเนอะซ้ายลบเนอะตะบนไฟตะลุ่มกับจุดอ่ะ
ผมไม่ตีลบลงแล้วเรา
เอาเงี้ยโหได้แล้วกลับอ่ะ
ตะบนไฟกับตะลุ่มจุดอ่ะเอายัง
เงี้ยวออก เดี๋ยวกำ
นี่กำ น้ำหนึ่งถึงเช้า
สีกับพี่เยอะเยอะแต่ นี่มันสีหน่อยหรอ
ยกเลย ไปแง่มันโอ้ไปแง่มัน
เอา เลยเอาเลย
ยกเลย
ปล่อย
ไป ไป
ไปแล้วครับลายหมากลูกสีน้ำเงิน
ไม่จะตกใส่เนี่ย
พับเพพับเพฮะ ขึ้นแน่นอนนะอีเนาะอีเนาะ
นั่นขวดน้ำมันไม่แน่
เพ
อ๋อ
นี่ของทีมชาติอิตาลีเนาะ
พนามโดนลมฮะ
ลมแหงบนหัว
เราปากมันจับมันเจได้กิ้ง
แก้วมังกรเอาใส่ไปได้
ใช้วิสัยเพื่อไว้กิน
เอาขี้ของก่อนเอาข้าวก่อนใส่ไปได้หรอ พอบรรยากาศนะวะโอ้เขามาปล่อยคุม ไก่ห้องยากยากแกตัวนี้ว่ะ
โอ้ตกปลาดอกนี่กันนี่
โอ้เขาปวดคอนะเว้ยหน้านี่มันลงแล้วพอดี
ปวดได้ดู
เครื่องบินมา
ลมเงียบกับลูกเล่นนะ
ลูกเล่นอย่างเงี้ยมันล่ำเลย
ไปแล้ว
แล้วก็วินเออ
ไม่โจ้นะดึง
เออโอ้ยงามเว้ย โอ้ตัดแถมแล้ว
มาแล้วอ้อ
โอ้ซ้อเขามีงามเว้ย
รอ
นี่ควันสีครับหมดเลย
บินไปตะบ้านเฮาเลยอ่ะ บินไปทั้งวัดเลยอ่ะ โอ้
โอ้
พลมพลม
เฮ้ยเนี่ย
พลมพลม
ควันสีรุดลงมานะ
จังหวะ ไม่พอไปฮะเฮียว
โอ้ติดเต็มเลย
โจรก่อนละ
ไปคนที่คนต่างได้รู้อ่ะ
เอาสีน้ำเงินแจ้งเอาเฮ้ย
งามเลย ควันสีรุดถ้ามันติดควันสีบาทดีอ่ะ
มีเยอะเหลือเพราะ
นี่ปล่อยห่างยัง
ปุ่น
แนบเนียน
อันนั้นไปปุ่น นั่นไป
ก็เครื่องบินนี่ลงเลย
เรียบร้อยหางลงเรียบร้อยแล้วครับ
อันนั้นไปปุ่น
ไปนี่
เครื่องบินนี่ลงบ้านเขา
ไหน
ต้องไปคิดต้องไปคิด
ระดับที่ของทันต้นสบตเขาเนี่ยว่าได้อ่ะ บ้านเฮาคนเนี่ย
กันลง
ระวังระวังระวังแจ้ง ปกขึ้นมา
เก่งกว่าละ
เปิด
เก่งไหมหนึ่ง
จะแจ้งลุ่ม ไล่คนโฮมกับสูงแถวแล้วก็เปิ้ลกลาง อันกลางนั่งหน่อย
หนังเก้าอี้ผมให้เขาหา
ตัวมันสูงวะ
ถ้าก่อนไฟลูกโกเอาปากโกมสูงหัวมันนั่งไงเนาะ
ปล่อยแล้วก็
ฮะ
ตัวประกอบฝากเนี่ย
ป้ากระเพิกเดียว
เลี้ยวชัว
ซ่า
ลมมันเปลี่ยนทางกันอ่ะ
อ๋อเขากลัวตัวนี้บ่
ไปไป ไป
ไปแล้วครับ
เอาออกเอาออกเติกกันหมด
เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเลย
ขนาดลมเฮงนะเนาะ
อันนี้ ปากตัวไหนอ่ะ10 16กึ่งแกเนี่ย
ตาผมมืด หน้าปลาย
ปากน้อยล้ำกับบดีลมบ่ได้เข้ามัน
มันดันเหรอ
โอ้
เอ้ให้90คะแนนแล้วเนอะของลูกเล่นเกือบถึงพื้น
หน่วยบอลมาก
โอ้ทีมชาติสเปนนี่ขึ้นดีเฮ้ย ตั้งเหงา
ลมมันมีอยู่
แจ้งพี่นะปีหน้ายกเลิกนะครับแข่งไฟเดี๋ยว
ปีหน้าไทยไม่ได้แต่งกันแล้วเนอะ
เนี่ยมังกรแท้
ปีหน้าแข่งไฟเดี๋ยว
อีกาหมอเลย
เกี่ยวกว่านะ
ไอ้มังกร
โจเก็บคอละ
ใส่ไอ้คอน เครื่องบินกี่ลำน่ะ
โอ้โห
สาม
รอบอีก พอดีเราอย่าจ้งใส่ไฟด่ะ
โอ้พี่ก็มีสูงไม่สูงอะไร
เฮ้ยแกนี่90 คะแนนได้เลยเนาะไข่มังกรงามเลย ยาวขนาดอะไข่มังกร
เหมาะเลยมันแตกลงมาบ่ ใช่กะ
ไข่มังกรยาวขนาดอะ
นี่มีแถมท้าย นี่อ่ะ
จะต้องมีไข่แหมตามนิสัยของเขานี่
อะไรเนาะ
อ๋อ
โอ้โหเฉพาะลูกเล่นนี่จะแข่ง
เดี๋ยวต้องมีไข่
นี่ลูกเล่นนักหนาด่ะ
แกนี่งามเลยด่ะ
ลูกเล่นนัก
แกนี่โอ้
เครื่องบินลงมาแล้ว
ติดรางวัลแน่เฮีย
เครื่องบินลงมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยติดรางวัลแน่ สีแดงชัดขนาดเหรอ
วันออกตั้งแต่รถลงมาเลย
นี่ไปคน
เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
เห็นกันเนาะ
ห่างลง
สามารถนะกะ
มี
มีสามลำ
โอ้
ที่มี10กัน
หมูนะหอหนูนะ
มันนักนะ
เฮ้ยตัวหันติดลมเลยอะ
มันร่อนดีขนาด
ตัวนั้นติดลมอ่ะตัวนี้ก็ติดลมเหี่ยวลงเลย
ว่าอย่างนกปลา
เรียบร้อยครับหางลงแล้ว เอามาเติมแกนครับนี่สีธงชาติอิตาลี
เขาตัดแบบไว้เขาตัดแบบก่อน
นี่ยิงไม่ยงไม่วางเหรอ
โอ้ยอันนี้แค่แมนไปแล้วเลยนะ
โอ้ยมาอย่างแปลงอย่างฮุบเลยเหี่ยวมันลงมวยบ่
ได้กันได้กัน
หยุด
มาแล้วก็ได้
เออเริ่มประมาณแล้ว
ซ่อมละเดี๋ยวได้ซ่อมแน่
ฝีมือละ เคยมือละที่มันเต้นๆลงไป
เชื่อกะ ไฟอ่ะ
เดี๋ยวเล่นผ้าลีนินอยู่ให้โป๊ดโป๊ด ไม่หก
ที่อยู่หูปเกตนะ
ปล่อยเนอะปล่อยเนอะ
ปล่อยบนเลย กำแจงล่าง
กำ
เออ
อันนี้ว่ามันก็จริง
โอ้โหหรอหมอ
ปากใหญ่บอกกลัว
ลูกเล่นมีไหน มาล่ะ
อันนี้ก็ไม่ใหญ่นี่ก็16
ใส่ลูกเล่นด้วยแล้วโอ้แบบมีลูกเล่นแบบม่วนนะเด้อ อะไรกัน
เจ้าของเลยโอ้โห
โอ้ยนี่ลงห้องมันเนาะ
เจ้ามันเอาเสียงปล่อยได้ละ
ปล่อยเนาะปล่อยนี่
เอาเลย
ขับรถ
ลมสีขึ้นเหนือ
เอาเหี่ยวออกเหี่ยวเหี่ยวไฟควนลงฝั่งละออก
เล็บหัวละ
ออกเลยเอาไฟออกเลย
โอ้
เอาถูกเข้าไปฮะกะ
เฮ้ยกะอยู่คนปล่อยมันตั้งดิเฮ้ย
ลมมา
ไปกล้วยมันแบบ
<laughs>
ก็ไหม้หมดแต่ใบกล้วย
ขึ้นมวยเลยแกเนี่ย
ใบกล้วยแห้งก็ไหม้หมด
น้องเฮาขาวๆอ่ะ
เฮาหมด
แม่นหมดอะ
แปลว่าแม่นหมด ของเขาที่มีเราได้ปล่อยไหม
ได้ลูก ที่มันขึ้นไปเนี่ย
มันอยู่บน
ปล่อยลงต้นเพิ่ม
ที่มันขึ้นไปของเฮาหมดอะ ที่มันขึ้นไปเนี่ยของเฮาหมดอะ
มันอยู่บนว่าหันเป็นสีขาวหมด ต้นตะวัน
ปล่อยนะ
ฮะ
บ่ปล่อย
บ่ปล่อยครับ
ผมพ่อหลวงยับหัวมา ก็พลิกนะ
ได้เขากระแปลงแล้วเนาะ
เออ
เนี่ย อย่างอี้หมดอะ ของมันอะ บึ้มบึ้ม
ดังไปแถวสนามบินด้วย
ปล่อยไปแล้วบ่ฮู้ของไผ
แล้วให้ไหนบอกว่า
ของไผ
ได้ยินเสียงมันดัง
ว่าถูกแรงเอาร้อนไอ้อ้วนอะ ซ่อหาหน่วยใครปอไปอ้วนไปใส่ของมันซื้อบดอะ นั่นแหละ
มันบิดออกมาลิ่งเลย โอ้ย ชุดขาวๆ วะ ชุดขาวๆ อะ มี
ปล่อยบนนี่เข้าท่าเนาะ โอนหันไก่นั่นแหละ
หันไก่แล้วก็ร่อน ร่อนมือเลย
ไอ้ปลาเฮาโดนเนี่ยไป
เครื่องบินมาละ เครื่องบินมาละ เครื่องบินมาละ
ขึ้นออก
เครื่องบินมาละ
เครื่องบินแล้วละ บินแล้ว อะไร
โอ้โห มันโหละ โอ้ แปลกประหลาด มันฮักเหงาฮักแหมันก่ายเหงา
นะ ตำรวจป้อมว่าเขามาเธอขนาดที่ไหนมาเนี่ย สว่าง
พ่อเขาไอ้เนาะ
หางลงแล้ว
ถ่ายรูปด้วยแหม
ถ่ายรูปเลย
นี่เขาจะปล่อยแก่น 144 นะครับ
โอ้โห ประมาณ
นี่ก็กำลังตึงลมเข้าอยู่
เหลี่ยมเมื่อกลับมา
มาต่ำนี่นะ ไปบ่ได้นะ
อันนี้แก่น 144 นะครับ
เต็มก่อนในลม ฮะ คราวนี้เหรอ ก็เย็น กลมนี่มันแบบใช้ไฟแล้วมันขึ้นเลยเหรอ
กวนผมอ่ะ เอา เนี่ยใส่ละ
เยอะ
ใหญ่กว่าวันนี้ ติดกับแปลงนี่นะ วันนี้นะ
เหลี่ยมมันก็บ่ขึ้น
ติดกับแปลงเหรอ ติดกะเนี่ย เข้าไปถึงตรงไหน
ไม่ต้องไว้หมอ ผมก็ขึ้นกับแปลง
พอละ พอละ
เชื่อแล้ว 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 เอาละ เอาไม่เหรอ
ปลาเลย
ใหญ่นะ ไอ้บอกเคยหัน ไอ้บอกเคยปล่อย
นี่คือมันน้ำมันย้อยเลย
เออ
นี่มันกาบข้าวอ่ะ
แฟนจะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวไอเหี่ยวได้นะเหี่ยวได้นะแฟนจริงๆนะ
ปล่อยเลยอ่ะ
ร้ายเขาเนี่ยนะทำไมเป็นหนุ่มกันร้ายแกซ้ำร้ายเหรอ ผู้เล็กขนาด
โผขึ้นโผขึ้นไอ้เก่งกำแจง เก่งกำมุมลุ่มมุมลุ่มมุมลุ่ม
ไปขายจิ้นหมูอยู่
เลิกเลิกขายเมื่อ
ไอ้เหี้ยมันต้องหนังโฮมมาอยู่
มาเพ่หน่อยมาเพ่หน่อย
เลิกขายชิ้นหมู
วิ่งกับแจ้งครับ
จำไม่เห็นได้เหรอ
กำกากำกาเดี๋ยวมันจะนี่
เอาบอ
ปาดไปเลย
ไม่เห็นขึ้นเลยคนนี้อย่ากดแล้วเนี่ยว่า
ต้องเอาดำควันดำ
เอาควันดำมาว่าทางหลวงมาป้านี่เงียบเลยเนาะ เอาดำอย่างนี้เลยเนาะ
ควันดำมิดเลยอะ
เอาดำแบบมิดนี่เลยเหรอโอ้หมอกอะ
ถ้าทางหลวงมาป้านี่เงียบ
เงียบเลยเดียวเนาะดำคิกนี่นะ
ดำคิกนะ
โอ้ลูกกันนะโอ้
เครื่องบินโบลิ่ง <laughs> โบอิงไม่ใช่โบลิ่ง
เก่งปล่อยได้แล้วครับ
โบอิงเขานะครับ
ปล่อยก่อน
เก่งปล่อยเก่งปล่อยเก่งปล่อยมุม
มีโพล่มตัวนะครับ
ได้นะลูกคนอยู่นะไอ้ลูกคนตรงนี้อยู่เนี่ย
ไปเลยเตรียมเลย เตรียมเลย
จุดจุดจุด จุดเลยจุดเลยลมโทมัน
ใช่มันจะแป๊ก่อนโบอิงซ้ำใหญ่นะ
แป๊กอ่ะ โอ้
โอ้บ่แป๊บ่เฮ้ย
ไปแล้วครับแกน144แผ่นของเขา
โอ้งามอยู่เนอะแกนี่งามเนอะ
ปากอันนี้ปากซาวนิ้ว
โอ้ยเหมือนกันเลยโดโอ้เหมาะเหมาะ
ไป สุดท้ายลูกสุดท้ายกินไงลูก
แกนนี้ปาก20นิ้ว
เลี้ยวมวยเนาะ อยากเห็นโบอิงอยู่เลย
เดี๋ยวเขาร่วมโดนละ
โอ้ยลูเฮงขนาดอ่ะ
เดี๋ยวเขาร่วมโดนละ
ขึ้น
ปากมันอ่ะ
มันขึ้นเลยได้เนาะ
ปีหน้าให้ไม่ได้แปลงแล้วนะครับ เอาได้แปลงตึกปีเนี้ยนี่
เพราะว่า งบหมด
ตัน
ขึ้นอยู่รู้ซ่อมขึ้นอยู่
ว้า
เที่ยวเวียนทีมทีมมาเลย
คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวเองนะครับวันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กู้ ใจเสียนกู้ กันภาค
เส้นเดียวก็ไม่ได้เนาะ ต้องแค่สองเส้นเนาะ เดี๋ยวเขาล่มโดนละเดี๋ยวเขาล่มโดนละ
แกก็หน่วยไข่แล้วเว้ย
สูงขนาดนั้นเนี่ย สูงเลยมู่ตะกี้กันเนี่ยมันปล่อย
มันใหญ่
สูงเนาะ
ใหญ่มันอาอากาศ
เออแกนมัน
เกม
เยอะเนาะ
ใหญ่อ่ะ
มันใหญ่อะมันดังเนี่ย
คอมันจะหัก
โอ้มันลูกขนาดโอ้โหแก
คอมันจะหักประเด็นเนี่ย
แรงดันมันหนัก
เดี๋ยว เดี๋ยวสมัย
เอ้ยลงแล้วป่ะ
ปล่อยละปล่อยละ
เอาพัดลมมาละ
โอ้เครื่องบินหล่อนเนอะ
เครื่องบินมาแล้ว
โอ้ลกนานเนอะลงแล้วนี่แหละหอบนนะ
ลงแล้วพัดลมพัดลมมาละ
อันนี้สูงขนาดนะครับมันแก่นใหญ่
นี่ปล่อยสี
สวยงาม
โอ้เครื่องบินบีปล่อยสูงแล้วไปมันบ่หันที่ว่าแค่เหลือแค่บินน้อยเดียวนะ
ขนาดลำใหญ่เหลือเปิดนะ
โอ้ย การนี้ม้วน
ขนาดติด
การนี้ม้วน
ขนาดติดลมอะ
การนี้ม้วนลง
เออ
โมเครื่องบินมันใหญ่มันม้วนลงอะ
มันลงง่ายอะเนอะเนี่ย
การไม่รู้นี่ก็จะจ้าเลยเพื่อนนะพอม้วนอยู่บน
มันดีกว่าเครื่องบินบังคับนะ
เออ
มันเหมาะขนาดนั้น
คอจะแงก
คอมันจะหักอ่ะ
วิธีล่อนหัวเนาะล่อน
หางลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งอย่างมันตั้งเนาะ
ปิดท้ายรายการนะครับแก่น144 แผ่น
สวยงาม
99